ไอ้บ้าไอ้บ้า
คนคุยเหรอ พี่เชน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าเสียงเข้มกว่าพ่อกูอีกป้าทำเสียงเข้มป้าทำเสียงเข้มเข้ม
เอาอะไรไปเข้มดูหน้าป้าดิ
โอ้ย
โทษโทษโทษ
กูไม่น่าขึ้นรถกับพี่โจ
พี่เช็ค อี พี เอส ผมทำไมอ่ะ
พี่
น้องพี่
เอ้าคืออะไร อันที่พี่โจเหรอ ป้าผู้ชายหนูมา พี่ครับพี่อย่าไปฟังเขาเยอะพี่
ใครอ่ะ
ผมผมผม เอฟ ซี แก๊งพี่ชาย
ไปเรื่อยอะคนน่ะ
จริงครับจริงจริงครับจริงจริงครับจริงที่ใจไม่ได้ครับ จริงครับจริง
พี่ชายผมมาขอเข้าแก๊งพี่ชาย
ไม่ครับ
ไหน
พี่พี่ฟังผมนะพ่อแม่กะหรี่แต่ดับได้หมดเลย
ใช่เหรอ
ลอง test ดู
พี่ พี่
ไม่แต่ผมขอเข้าแก๊งพี่ชายได้ไหม
น้องสาวพี่ไปได้แฟนมาจากไหนวะ เอ็งไปหาจากไหนวะ เต็มระบบจัดเลยอะ
รออะไรโจเซฟเต็มบบเลยมึงป้าเคยเจอแล้วไอ้โจ
ไม่เอาตรงนี้เนี่ย
เต็มบบ